ยังงามล่ะนี่นะ บ่งามเลย หนูไม่สวยแล้วอะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ พูดไปพระทักดิ เราว่าเขารักหมู่เรามี คือหยังนี่ คือหยังนี่ คือหยัง คือหยังนี่ นี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เพชร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เจน งอก งอกเบิดซุคนล่ะ ให้น้อง น่ารัก ขอบคุณค่ะ หัวใจให้หนูหน่อย ไม่งั้นหนูจะกดเอง หนูไม่ ดีจ้าเอื้อย บ่ บ่ดีนำดอก ติดตามแล้ว แม่นบ่ล่ะ อ๋อ ใช่ ติดตามจริง มันเพิ่งขึ้น ใช่ไหม บ่อยากเว้านำดอก มันขี้เกียจละ แบบนี้เลย อิหยังแบบนี้เลย <laughs> ก็ดี เฮ้ โอเค ได้ ประชดแบบนี้ได้ บ่เว้านำดอก ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณค่ะ ไป หลายรอบแล้ว อะไร เองเหอะ อยากได้กิ๊บมาติดผมจัง ชื่อกิ๊บไม่พอต้องมีกิ๊บด้วย หนูรอของขวัญอยู่นะ หนูไม่นั่งเฉยๆนะคะ หนูนั่งรอของขวัญ ไม่ได้บอกใคร แต่รออยู่ รอทำไมวิ่งหาเลย ให้หนูรู้ให้หนูวิ่งยังไงอะ พี่กรณ์บองวนใส่หนูทำไม ไหนอะของขวัญ โอ้ย สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ